วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากแฟนๆหน้า YouTube กันอีก สาม คู่กันอีกเช่นเคย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยศึกกันโชซีเรียอิตาลีจะลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เป็นทางด้านของโรม่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตริโน เฮดทูเฮดการพบกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นโรม่าชนะ สาม แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้ง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของโรม่าชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็ คู่ต่อมาลงสนามเวลาตีสามตรงศึกลาลิก้าสเปนเป็นทางด้านของคิโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาโยบาเยกาโน เฮดทูเฮดการพบกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นทางด้านของคิโรนาเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง และเป็นลาโยชนะไปได้ หนึ่ง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของคิโรนาเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไป สาม ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของลาโยเนี่ยไม่ชนะใครเลย เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สามสื่อต่างประเทศวันนี้หยิบยกมาให้คิโรนาเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต้องบอกว่าคิโรนาเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยหลุดฟอร์มไปเอง ห้า นัดหลังเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่ชนะใครเลย คือโดนเรอัลมาดริดทิ้งห่างไปหลายขุมแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้ด้วยความนิ่งของนักเตะของคิโรนาเนี่ยอาจจะมีไม่เท่ามาดริด แต่ว่าวันนี้น่าจะต้องทำแต้มเพื่อไล่เรอัลมาดริดให้ได้ทันมากที่สุด ฉะนั้นคู่นี้ก็ต้องวัดใจไปที่คิโรนาได้เลย และคู่สุดท้ายครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงสนามเวลาตีสามตรง เป็นทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด เฮดเวสการพบกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นเวสต์แฮมชนะไปได้ หนึ่ง และเบรนท์ฟอร์ดชนะไปได้ถึง สี่ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของเวสต์แฮมเนี่ยเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป สาม ไม่ชนะใครเลย ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทาง เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สี่สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาที่เหมือไหนเหมือกันต้องบอกว่าคู่นี้ Head to Head เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีกว่าส่วนฟอร์มการเล่นช่วงหลังๆเนี่ยถือว่าย่ำแย่ทั้งคู่ ฉะนั้นคู่นี้โอ้โหเลือกยากจริงๆแต่ถ้าจะให้เลือกความพร้อมนักเตะผู้เล่นเนี่ยยังไงก็ต้องวัดใจไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้ต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาแล้วก็เล่นในบ้านด้วยวัดใจที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยสรุปสามคู่วันนี้วัดใจหน้าบ้านให้หมดเลยไอโรมาคิโรนาแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ด ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ำคืนนี้ฝันดีอิ่มๆจุกๆแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ